ไปผู้ที ศิลปินภูไท ไปผู้ที ศิลปินภูไท
เป็นมุมท่องเที่ยวพี่น้อง
มีเก้าอี้นะ
หอดแล้ว หอดแล้วหอดแล้ว อันนี้ขอบคุณ แซ่บเสียบ
นี่มันเฮ็ดขึ้นไหม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมจอห์นนี่มือปราบอินดี้เมืองไทยครับวันนี้ครับต้องกราบขอบคุณอาจารย์ศรีจันทร์ครับคุณพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นะครับที่ให้เกียรติมาเที่ยวชมนะครับ ทุ่งนาจอห์นนี่นะครับวันนักแกครับพี่บุญวังสาหารนะครับมีโอกาสนะครับเดินทางมาเที่ยวได้นะครับ ปักหมุดใน Google Map เลยครับพิมพ์คำว่าทุ่งนาจอห์นนี่ครับมันสิพามาเลยมาพามาหอดเลย <laughs> ครับพี่บุญวังสาหารบรรณแก่ครับเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีครับเมืองพิบูลคือถิ่นฐานคือบ้านเกิด แหล่งกำเนิดศิลปะอันลังสรรค์ผ้ากาบบัวขึ้นชื่องามนิรันดร์สิ่งสำคัญคือหลักธรรมคอยค้ำชูเฮ้ยคำบอกคำจา <laughs> ครับผมมีโอกาสมาจวนผมนะครับวันนี้ต้องกราบครับคุณหลายๆนะครับอาจารย์ทั้งสองท่าน
ครับผม
นะครับ
อยู่ไก่อยู่ไก่ได้แต่ว่า ว่าจะได้มาหอดได้เถื่อ ครับ เพื่อโอกาสดีที่
ผมก็มาตามเฟซ
เออ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
มาพร้อมกันก็คุณพ่อ
ครับขอบคุณหลายๆเลยครับกับบรรยากาศไปผมมาอย่างเที่ยว
เนาะ
ครับมาถึงแล้ว
โอ้โห ครับพี่น้องเพื่อเอา
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาเที่ยวชมแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีภายใต้แนวความคิดขอบฟ้าสิ้นสุดตรงไหนไม่รู้ครับแต่ตะวันขึ้นที่อุบลราชธานีกับบรรยากาศงานแลนด์มาร์คอาคารไม้ไผ่นะครับสไตล์ tropical country หนึ่งเดียวของประเทศไทยสามร้อยตารางเมตรสัมผัสกับมุมมองท้องทุ่งนานะครับมีที่นี่ที่เดียวที่อุบลราชธานีครับกับอาคารทั้งโครงการสร้างด้วยงานไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะวัสดุคือไม้ไผ่นะฮะนี่ครับกับบรรยากาศงานไม้ไผ่ครับที่แปลกตาสะดุดตาครับที่ท่องเที่ยวที่เช็คอินแห่งใหม่ของอุบลครับ อาหารโซนด้านอาหารเลยนะฮะเครื่องดื่มโซนด้านเคาน์เตอร์เครื่องดื่มได้เลยนะฮะถ่ายรูปเช็คอินไปอวดเพื่อนได้เลยนะฮะ ตอนนี้โครงการยังไม่แล้วเสร็จนะครับอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านั้นเมื่อไหร่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะบอกบอกได้เลยครับว่ามันจะสวยงามมากๆนะครับ
ตรงนี้เป็น
นาข้าวเขียวๆเมื่อไหร่นะครับมันจะเจ๋งมากครับ
ที่ นั่งกินกาแฟ ครับ ขวามือ ยังบ่ทันแล้วเสร็จสมบูรณ์แต่ก็เกือบแล้ว บอกว่าเป็นสถานที่ หม่องพักผ่อนหย่อนใจมานั่งเล่นนั่งคุยนั่ง กินอาหาร ดีมากเลยครับสวยงาม
ที่ผู้การผู้ท่านสบายเนาะ
หามุมนั่งพักผ่อนได้เลยนะฮะนั่งทานข้าวปลาก็นั่งได้นะครับ
ขออนุญาตทุกท่านทุกคนนะครับ ขออนุญาตแนะนำพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์เจ้าของศิลปินภูไทย เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมา
เห็นตั้งเฟซเลยอยู่มาเบิ่ง งามดี
เป็นมาเยี่ยมชมอุบลบ้านเฮาครับ
ด้วยไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่ทั้งหลังเลยผม
ไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งภาพบรรยากาศแนะนำเนาะ
งามงามงาม ครับ สวยงามมากสวยงามมาก ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นดีเลยเนาะ
ผู้ใดอยากถ่ายรูปกับคุณพ่อเก็บภาพใดนะครับเด้อกับพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ครับ ได้ครับเชิญครับ
อ๋อเดี๋ยวผมบอกเราเราเรา มันมีใหม่เนาะเออแม่ก็ใหม่ไทย ต้องรักษาเลยเนาะ ต้องรักษาหมดด้วยนี่
อะไรใส่งาน
อืม พอต้องมียาพ่นอยู่ ต้องมียาพ่นอยู่ตอนขึ้น
ครับ
พ่นพ่นหมด อืมละเอียดมาก
เขาเขาเอิ้นว่าพา
ครับผมไทย
พาพาเขาเอิ้นพา สมัยก่อนก็จะเรียกว่าผ้าหมุนหรือผ้าอย่าง
อืม
คือคือโบคือโบให้มันแตกการบ่ให้แยกกันแต่ทุบให้แตก
ครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องที่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำ
สวัสดีครับ
กับทางบ้านหมอลำศิลปินผู้ไทยเมื่อนี้มีโอกาสครับพ่อวี่นะครับมาพ่อหมองซาหมองลือครับจะนี่มือปราบนะครับ
ครับ
มาตามทางเฟซนะครับเห็นทางเฟซแล้ว อยากมาเห็นบรรยากาศกับบรรยากาศที่สวยงามอลังการสุดๆนะครับพอมาเห็นแล้วสมซาสมลือครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ครับก็ไม่เห็นเจ้าของเพื่อน
ครับ
ครับเนี่ยแหละครับตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ครับพี่น้องมีรักแฟนเพลงครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางคุณพ่อวีรพงศ์นะครับนะครับว่าผมจอห์นนี่มือปราบครับตอนนี้นั่งอยู่ที่ทุ่งนาจอห์นนี่ฟาร์มสเตย์นะครับบ้านนาแกครับอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลนะครับ พี่น้องคันสีมีโอกาสมาเยี่ยมมายามมาเที่ยวนะครับ เขา Google Map พิมพ์มาเลยครับจะเห็นระยะทางเดินเดินทางมาเลยครับพิมพ์ว่าทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบครับอ่าบ่ไกลครับพี่น้องครับมาชมสัมผัสกับกลิ่นอายของงานไม้ไผ่กับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับกับบรรยากาศของทองทุ่งนาของจอห์นนี่นะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับแล้วอยากจะถามเสียว่า ได้ความคิดจังไรจังไดขึ้นเฮ็ดแบบนี้ครับบรรยากาศแบบนี้ให้พี่น้องได้มาพักผ่อน
จริงๆแล้วผมก็อยากนำเรียนให้พี่น้องเขาฟังว่าด้วยทุ่งนาของผมเนี่ยมันห่างเมือง
ครับ ครับผม
มันห่างจากอุบลเกือบหาสิบโลนะครับแล้วก็ห่างจากอำเภอหกโล
อืม ครับผม
คันผมเฮ็ดแบบพ่อกระเทินผมมีใครมาหาผมหรอก
ครับครับต้องเฮ็ดใหญ่ไปเลย
บ่แม่นว่าใหญ่นะครับเฮ็ดสิ่งที่สวยงามและไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใคร
เขาเรียกว่า ความแตกต่างนะครับมันคือความแตกต่างของ การท่องเที่ยวนะครับ
เดี๋ยวเพิ่นคุยแล้วกัน
ของสถานที่ที่เป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผมก็เฮ็ดโดยงานไม้ไผ่จึงเป็นอาคารโครงสร้างที่บ่เหมือนไผและก็โดยวิวของทองทงหน้าของผมนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้มันรับกันกับอาคาร
อืม ครับ
มันก็เลยดูแปลกตานะครับน่าสนน่าค้นหาครับน่าค้นหา
ครับแต่สิ่งที่แต่ละอาคารแต่ละออกแบบนี้แม่นเสียที่ออกแบบไปเลยครับ
บ่ครับเป็นเป็นการออกแบบร่วมกันโดยโดยบริษัทบริษัทที่ผมรับเหมานะครับและประกอบกับแนวความคิดของผม
อืม ครับครับ
ที่ที่ผมว่าสิหันมุมองศาแบบใดจังใดโดยผังที่ดินผมจังใดนะครับ
อ่า ครับครับ
ครับผม แต่แต่ผมเลือกใส่งานตัวนี้งานไม้ไผ่นะครับ
ครับ พอมาเห็นแล้วก็งามครับ
ครับนะครับมีโอกาสนะครับแฟนครับคุณพ่อนะครับเชิญนะครับเด้อ
งามสมครับ ครับ
อุบลครับอุบลนะครับมื้อนี้มีโอกาสมาอุบลราชธานีขันบ่มาฮอดหมองนี้ถือว่ามาบ่ฮอดอุบลนะครับพี่น้อง
ครับ
เออ
<laughs> แมนแมน
เขากำลังซานะครับเด้อ
กำลังซาครับตอนนี้นะครับ
อ่ากำลังซาแชร์ตอนนี้แชร์ไปทุกแจแล้วนะครับ
ครับ
ภาพแลนด์มาร์คของผมไปอยู่ทุกแจแล้วนะครับของโซเชียลนะครับอ่าเพราะคนจะเห็นไลฟ์แล้วครับเขาแชร์กันสนั่นสะเนื่องนะครับ มีโอกาสต้องมาถ่ายรูปไปอวดเพื่อนนะครับ
ครับ
อาหารกระถือนะครับเมนูหลักสิบวิวหลักล้านนะครับ
ครับ
มีร้อยบาทกินได้อิ่มทั้งเขาทั้งน้ำนะครับ
ครับ
บรรยากาศจอดรถกว้างขวาง มีหม่องห่มมีกราบไหว้ปูญาพญานาคนะครับอ่า
ครับพอแออัดครับมาได้สบายเลย
ครับผม ครับ
มองนี่พอวีมาแล้วครับมาเห็นแล้วบรรยากาศได้ภาพสวยๆงามๆครับได้มาสัมผัสกับตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ครับนี่คือจอนนี่มือปราบที่พี่น้องรู้จักกัน
ครับ
ครับมาเด้อพี่น้องเด้อขนาดนี้เราเพิ่งอยู่กาฬสินธุ์ครับผมเพิ่งขมวง
เอาขโมยแล้วนะ
ออกจากกาฬสินธุ์ไปแปดสิบกิโล
โอ
ครับก็ยังเดินทางมานะครับอยากมาเห็นอยากมารู้อยากมา
้ ครับ ครับ
ศึกษาคิดว่าสิเลี้ยงบ่ครบน้อยๆแต่เรา
ครับครับ
เฮ็ดกระท่อมน้อยๆจังสิอยู่
ครับ
อ้อมคือสิงามแต่หรอวะ
อ่า
เอาทรงคล้ายๆจังซี่คือสิอนุญาตอยู่เนาะ
ครับ ได้ครับครับ
ครับบ่เฮ็ดใหญ่จังซี่ดอกเฮ็ดน้อยๆ
ยินดียินดีครับถ่ายรูปได้เลยครับพี่น้องเขามาถ่ายรูปไปเฮ็ดไฮเฮ็ดอยู่เถียงอยู่หน้าได้เลยครับ
ครับ ครับ แม่น
งานไม้ไผ่แล้ว
งานเมืองไทย
ไม้ไผ่ความลวดลายของไม้ไผ่ไม้ไผ่นี่มีประโยชน์เหลือหลายครับเฮ็ดหยังก็ได้ครับ เฮ็ดแค่ก็ได้ ครับ
บัดนี้ มันเวลาฝนตกมันมันหัวบ่
ฝนตกบ่หัวแต่มันสาดมันผาสิ
เนี่ย บ่ตรงนี้ครับ
บ่บ่หัวเพราะว่ามุงด้วย
สุดยอด
มุงชั้นแรกและมุงแผ่นกันนะกันฝน
ครับ
และก็มุงทับนะครับยิ่งสองสั้นนะครับยิ่งสองสั้นเหมือนกับบ่หัวอายุการใช้งานสิบห้าปีเพราะทุกลำไม้ไผ่จะต้องเจาะรูและแช่น้ำยานะครับ
อืม ผมมาแล้ว
ครับ
ผมว่าแล้ว ผมพากันเดาทางอยู่ว่าขันขันบ่แช่น้ำยาเนี่ยคือสิยันหมอด
แมนแช่น้ำยาครับไม้ทุกลำจะมีรูนะครับมีรูเจาะรูแช่น้ำยานะครับ
หมอดเนาะ ครับ
คนครับพี่น้องมาให้กำลังใจหลายครับกับยังว่าแหละครับความแตกแปลกตาสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของประเทศไทยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีกับอาคารงานไม้ไผ่ทั้งโครงการนะครับ มาเบิ่งด้วยครับเด้อมาจวดพี่น้องจวด จวดหูจักอยู่บ่จวดจวด
ขนาดพอท่านได้เปิดเต็มร้อยพี่น้องก็มา
ยังยังครับ
มาเที่ยวมา
น่าจะ grand opening เดือนอ่า
ชมหลาย
สิงหาครับอ่าสิงหาน่าจะ grand opening ด้วยกับบรรยากาศหน้าเขาสีเขียวนะครับจังสีโฮมสเตย์จะแล้วมาพักนะครับ มีบ้านพักโฮมสเตย์ด้วยครับเป็นหลังนะครับ เดี๋ยวให้กล้องค่อยๆไปรีวิวนะครับเนาะ
โอ้ตรงนั้นเตี่ยบ้านพัก่
อาบ้านพักนะครับนี่
โอ้
นั่นจะเป็นบ้านพักเป็นหลังเขาเรียกว่าโฮมสเตย์นะครับ
ครับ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 
ราคาหลักร้อยนะครับ วิวหลักล้านนะครับ น้ำแร่กับซิมีโคขุนมีชาบู จิบเบียร์เบาๆนะครับ ฟังเพลงคอคอ folk song อ่านะครับ นั่งเอาบรรยากาศเบิงไฟเบิงไฮหน้า แจกฟรีเบ็ดเจ็ดหลังนะครับ ไปใส่เบ็ดกบยางน้ำคันแท้ ความคู่เยอะเดือน
กองผู้ขี้เดือนนี้ต่างหาก
เนี่ยความคู่เยอะเดือน
เป็นใจครับ
ตื่นเช้ามากก็จะมายามนี่นี่นี่เอ
เอ
อ
อ
น้ำ
พักอยู่นี่
ก่อนนอนไปใส่ไปปักไว้ก่อน
ไปปักเบ็ดใส่เบ็ดไว้
เช้ามากไปยางยามก่อนแล้วยังอาบน้ำได้กบยังถือคูมาไว้แล้วอาบน้ำค่อยเดินทางกลับกรุงเทพมหานครอย่างสินะ
ปาดบรรยากาศสุดยอด
สองวันหนึ่งคืนอุบลราชธานีเดินทางค่ำคืนเย็นวันศุกร์นะครับบินมาด้วยสายการบิน เกือบสามสิบหกเที่ยวบินนะครับลงที่สนามบินอุบลราชธานีเดินทางออกจากสนามบินมาถึงอุบลมาถึงทุ่งนาผมเพียงระยะเวลาเดินทางยี่สิบห้านาทีนะครับเข้าพักโฮมสเตย์นะครับหลังจากนั้นเดินทางกราบไหว้ที่ท่องเที่ยวอุบลตอนล่างแม่น้ำสองสีผาแต้มผาชนะใด พัทยาน้อยนะครับวัดผู้พาวนะครับทุ่งนามือปราบจอนนี่แรกมากของมานอนพักนะครับมาจวดน้ำผม exclusive กับยอดมือปราบเมืองไทยนะครับจวด
เล็กกันแต่ว่าเอาไม่ปิดไล่ป่ะครับ เอาไม่ปิด สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆ
ไปผู้ที ศิลปินภูไท ศิลปินภูไทย